บ้านป๊อกปิยธิดายอมรับรักยังดีแต่ไม่ไหวแล้ว ยอมรับรักยังดีแต่ไม่ไหวแล้ว บ้านป๊อกปิยธิดาปมรักนางเอก อยู่กิน 16 ปี ครอบครัวไม่ปลื้มสามี คบหาดูใจกันมาเกือบ 10 ปี รวมถึงใช้ชีวิตครอบครัวหลังจากแต่งงานมาสักพักใหญ่หลายปีแล้ว สำหรับคู่รักตัวอย่างของวงการบันเทิง คู่ของนักแสดงมากฝีมือ ป๊อกปิยธิดามิตรธีรโรจน์ และตั๊กนภัสรามิตรธีรโรจน์ หลังจากที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานาน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมีข่าวดีเรื่องทายาทไว้สืบสกุลสักที คู่รักคู่อื่นในวงการบันเทิงก็แซงหน้าไปหลายคู่แล้ว คบหาดูใจกันมาเกือบ 10 ปี รวมถึงใช้ชีวิตครอบครัวหลังจากแต่งงานเกือบ 2 ปีแล้ว นับรวมแล้วก็ 12 ปี สำหรับคู่รักตัวอย่างของวงการบันเทิง คู่ของนักแสดงมากฝีมือป๊อกปิยธิดา และตั๊กนภัสรัน แถมล่าสุดทั้งคู่ก็เพิ่งฉลองครบรอบแต่งงานปีที่ 8 ไป หนุ่มตั๊กก็เผยว่าแม้ช่วงนี้จะงานเยอะกันทั้งคู่ แต่ก็ยังได้มาฉลองครบรอบแต่งงานกันทุกปี ถามว่ามีทะเลาะบ้างไหม ก็เป็นเรื่องง่ายๆครับ อย่างถ้าผมเสียงดังเขาก็จะบอกว่าถ้าเสียงดังก็ออกไปข้างนอกเลยจะดูทีวี ไม่ได้เรียกทะเลาะหรอก อย่างมากๆก็แค่เตือน เป็นการตักเตือนสามีซะมากกว่า ไม่มีขึ้นเสียงนะ ภรรยาไม่เคยขึ้นเสียง เมื่อก่อนการคบกัน เรายังไม่เคยเปิดตัวเราใช้ชีวิตยังไงบ้าง ตั๊ก ไม่ได้ปิดบังอะไร ไม่ถึงขนาดแอบ เพราะเราเจอกันตอนค่ำ ต่างคนต่างไปทำงานแล้วกลับมากินข้าวกัน เมื่อก่อนยังไม่มีสื่อมือถือถ่ายรูป ไม่มีโซเชียล ตัดสินใจเปิดตัวอย่างเป็นทางการนานไหม ผมค่อยๆไป อยู่ที่ตัวผู้หญิง ถ้าเขาพร้อมไม่พร้อมอยู่ที่คุณเลย ผมไม่เคยเร่งรัดหรืออะไรทั้งสิ้น อยู่ที่เขาพอใจ เขาเปิดตัวเองครับ เปิดแล้วเจอปัญหาเลยตอนนั้นพี่ป๊อกดังมาก เป็นนางเอก จนมีข่าวว่าก็พี่ป๊อกดัง ตั๊ก ไม่โกรธ เข้าใจ เราก็กลับมามองตัวเอง กลางวันมีไปด้วยกันบ้าง เขาไม่รู้จักเรา มีคนขอถ่ายรูปกับป๊อกเยอะมาก เขาก็ขอความช่วยเหลือ เราก็เข้าไปช่วย บางทีก็โดนด่าด้วย ผมก็ขอโทษให้น้องเขาไปพักก่อน เหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวเลย มีโดนไล่ด้วย ก็ประกาศไว้เลย ขออนุญาตพาภรรยาไปเที่ยวสัก 2-3 วันปลายปีนะครับ ประเด็นมีน้องคงล้มเลิกไปแล้วครับ แน่นอนแล้ว คงไม่ไหวครับ ต้องขออนุญาตเลี้ยงหลานแล้วกัน และไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ไปมีน้องกับคนอื่นแน่นอน ก็บอกให้ภรรยาเขาสบายใจได้ครับ จริงๆเลี้ยงหลานก็มีความสุข เลี้ยงหลานก็เหนื่อยนะ เพราะทุกวันนี้ผมตื่นมาทำกับข้าวให้เขากินทุกวันเลยนะ ตั้งแต่เขาเกิดมา ผมเลยรู้สึกว่ามันก็เป็นความสุขอีกแบบนึง เราก็คิดเอาเองว่าถ้าเลี้ยงลูกก็คงแบบนี้แหละ ก็เป็นความรู้สึกผูกพัน แม้จะเป็นหลาน แต่ก็รู้สึกว่าเขาเหมือนลูกคนนึงเลย เราก็คิดเอาเองว่าทำหน้าที่พ่อ